สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวบงกชกรเพิ่มเกษรวันนี้จะพาทุกคนไปพบกับชุมชนคุณธรรมบวร on Tour บางค้าค่ะ ขอใส่แมสก่อน ไปกันเลยค่ะ
ชุมชนคุณธรรมบางค้า ได้น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ขับเคลื่อนด้วยพลังบวร ชุมชนบางค้าแห่งนี้เป็นชุมชนที่เข้มแข็ง เกิดจากการรวมพลังของบ้าน วัด และโรงเรียน หรือที่เรียกกันว่าบวรนั่นเอง สำหรับนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางมาที่ชุมชนบางค้า สามารถค้นหาข้อมูลต่างๆได้จากอินเทอร์เน็ต ส่วนการเดินทางนั้นสะดวกสบาย ไม่ไกลจากกรุงเทพมหานคร คุณจะได้พบกับเสน่ห์วิถีชุมชนบางค้า มาเที่ยวชุมชนคุณธรรมบางค้าไม่ผิดหวัง เพราะมีสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญมากมาย ตามรอยพระเจ้าตากสินมหาราช วัดแจ้ง ตั้งอยู่บริเวณตลาดบางค้า มีพระอุโบสถที่งดงาม เป็นศิลปะแบบไทยผสมจีน มีรูปปั้นยักษ์ข้างโบสถ์ การฟ้อนรำต้อนรับนักท่องเที่ยวของชุมชนบางค้า วัดโพบางค้า สถานที่อีกแห่งหนึ่งในฉะเชิงเทราที่มีทั้งคุณค่าทางประวัติศาสตร์ และเสน่ห์ดึงดูดใจนักท่องเที่ยว กำเนิดของวัดโพบางค้า ย้อนหลังกลับไปในสมัยอยุธยาตอนปลาย สมัยสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช วัดโพบางค้า วัดเก่าแก่ที่มีมณฑปทรงจัตุรมุขก่ออิฐ ด้านในประดิษฐานหลวงพ่อโต พระนอนปางไสยาสน์ และฝูงค้างคาวแม่ไก่ที่อาศัยอยู่เป็นจำนวนมาก หนึ่งเดียวในจังหวัดฉะเชิงเทรา นอกจากนี้ยังมีของกินแสนอร่อย เครื่องใช้หัตถกรรมของชุมชนที่น่าสนใจได้แก่ ชุมชนดงตาล ชุมชนหลังวัดแจ้ง ชุมชนบ้านครัว นอกจากนี้ยังมีอีกหนึ่งแลนด์มาร์คที่น่าสนใจนั่นก็คือ บ้านพัทธราธาราบางค้า สถานที่พักผ่อนสุดชิลติดริมแม่น้ำบางปะกง ที่ให้บริการที่พักสุดแสนจะอบอุ่น พร้อมอาหารรสชาติแสนอร่อย มีบริการล่องเรือรอบเกาะลัด ชมหิ่งห้อยตามฤดูกาล และร้านกาแฟให้นั่งชิล ดูวิวริมแม่น้ำบางปะกง ในบรรยากาศที่ร่มรื่น ชุมชนคุณธรรมบางค้า พร้อมแล้วที่จะเป็นเจ้าบ้านที่ดี ที่จะต้อนรับนักท่องเที่ยว ที่จะมาเที่ยวชุมชนคุณธรรมแห่งนี้